วิธีการซ่อมไฮดรอลิกนะครับ อ่า ก็ถอดก้านออกก่อนในก้านตัวนั้น เอาก้านตัวนั้นมาหน่อยดิ อ่า ตอนนี้ก้านก้านมันจะเสียบอยู่อย่างนี้ ถอดก้านออกก่อน โอเค แล้วก็ คลายน็อตตรงนี้นะครับ คลายน็อตตัวนี้ออกแล้วก็จะถอดตัวนี้ อ่า คลาย อันนี้ผมก็คลายไปแล้ว โอเค คลายน็อตตัวนี้ออกปุ๊บ ทีนี้ก็ จะตอกตัวนี้กัน โดยที่ใช้ตัวส่ง อ่า ตัวนี้ส่งก็ได้ ตัวนี้ส่งก็ได้ นี่นี่ส่งได้หมดเลย
ถือไว้แล้ว
อ่า ถือไปละ อ่า ตอกส่ง โอเค ตอนนี้ออกมาแล้ว ปุ๊บ สมมติว่าไฮดรอลิกมันรั่วครับ มันก็เวลาเราจะเติมไฮดรอลิกเนาะ แล้วก็คลายน็อตสองตัวนี้ออกก่อน โอเค คลายน็อต อ่า มันเราจะใช้เป็นลูกบล็อก เราจะใช้เป็น หกเหลี่ยมตัวใหญ่แบบนี้ก็ได้ อ่า ถ้าเราไม่มี ถ้าเราใช้หกเหลี่ยมตัวใหญ่แบบนี้ปุ๊บ เราหมุนไม่ออกใช่ไหมครับ อ่า ให้เอาตัวนี้มาช่วยเดี๋ยวไปนึงนะ ไปหาท่อนเหล็กมาอย่างเงี้ย เสียบ อ่า ลองหมุนโชว์ดิ โอเค อ่า อย่างนี้ อ่า อย่างนี้ก็ได้ หรืออีกวิธีหนึ่ง
อ่าตัวนี้ก็ได้
อ่าอ่า ใช้ตัวนี้ ใช้ ตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องมือคุณภาพ อ่า ใช้ตัวนี้ อ่า โอเค อ่า ไป อ่า ตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน ได้ทั้งสอง อ่า อืม โอเค วางไว้ วางไว้ให้เรียบร้อย ไขควงแบน อ่า ไขควงแบน ทำยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องเห็นด้วย นี่ครับ เสียบเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วก็ แล้วก็บิด อ่า เสียบบิด เสียบบิดไล่ไป อ่า ไล่ไป อ่า เสียบแล้วก็บิด อ่า เสียบบิดไล่ไป อ่า บิดไปเรื่อยๆ โอเค ไปเรื่อยๆ อ่า ขยับไป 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 อ่า ขยับไป โอเค อันนี้เอาออกได้แล้ว โอเค งัดตั้งนาน อ่า อันนี้ รูนี้ รูนี้มันจะมีปอก เอาปอกออก เอาปอกออก ออกเลย เออ อ่า เป็นปอกแบบนี้ โอเค ไอปอกก็จะมีสปริง อ่า เอาสปริงมา อ่า อ่า สปริงใส่เข้าไปในนี้ เวลาเราใส่ นี่แบบนี้ เวลาใส่ ใส่แบบนี้นะครับ โอเค เอาออกก่อน ออกก่อน อ่า ใส่แบบนี้ อ่า ออกก่อน วางไม่นุ่ม แล้วก็จะมีตัวโช้คปั๊มน้ำมัน นี่ แล้วก็เอาออก อ่ะ ลองออกดู โอเค ถอดออก อ่า แหวน อ่า แหวน นี่มันจะมีด้าน ถ้าใส่อย่างเงี้ยผิด ต้องใส่อย่างเงี้ย มันเป็น เขาเรียกกันมันถ้วย มัน มันกลวย ถ้าใส่อย่างเงี้ยผิด ต้องใส่อย่างเงี้ย อ่ะ ลองใส่ดู อืม อ่า แล้วก็ใส่เข้าไปเลย โอเค เอามือปั๊ม โอเค อ่ะ ทีนี้ถ้าเราปั๊มได้ น้ำมันมันจะขึ้นมา ถ้าเราปั๊มเนี่ยน้ำมันจะขึ้นมา เห็นไหม <laughs> ไม่มีแรง อ่ะ ก็คือต้องให้มันปั๊มได้ โอเค อ่า แล้วก็เอสตัวกระบอก อ่า อ่า มานี่ มานี่ โอเค ใส่เข้าไป ซึบ จับไว้ก่อน เอ้า
หลุดเลย
<laughs> มือลื่น มือลื่น อ่ะ อ่า ใส่เข้าไปปุ๊บ เอาใหม่ใหม่ช้าช้าช้า ใส่เข้าไป เออ เอามือจับไว้ โอเค เราใส่เข้าไป โอเค อ่า พอแล้ว แล้วก็เติมน้ำมันไฮดรอลิก น้ำมันไฮดรอลิก ก็เติมประมาณครึ่งกระบอกพอ แต่วันนี้ไม่ เอาแค่ครึ่งกระบอก โอเค ก็ให้มันอยู่ในระดับของครึ่งกระบอกตัวนี้ เวลาเราใส่น้ำมันเสร็จนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝาครอบ อันนี้ อันนี้ผมก็ลืมเองนี่แหละ อ่ะ เช็ดให้สะอาด
อืมครับ
โอเค แล้วก็ใส่เข้าไป โอเค แล้วก็ค่อยใส่ตัวนั้น อ่า อันนี้คือขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับ อ่า ถ้าเราใส่ตัวนี้ก่อน เนี่ย ตัวนี้มันจะใส่ไม่ได้นะ มันจะติดในตัวนี้ เอาออกไม่ได้ด้วย โอเค ใส่เลยครับ อ่า อย่างนั้นแหละ ไม่ลงใช่ไหม
หลบ
อ่า ค่อยๆ ขยับ ขยับ พอ ไม่ลงก็พอ อ่า โอเค เอาน็อต อ่า ใส่สองตัวก่อน ใส่สองตัวเลย นี่ อ่า หมุน หมุนให้เจอรูทั้งสองนะ หมุนให้เจอรูทั้งสอง เจอไหม เออ มันจะมีตัวใดตัวหนึ่งไม่เจอเราก็ต้องหมุน หมุน หมุนตัวนี้ หมุนตัวนี้ โอเค
ไม่เจอเลย
ไม่เจอ ขยับหาจนเจอ หมุนได้ หมุนซ้าย หมุนขวา หมุนหาเลย ไม่ใช่หมุนนี้ นี่ เออ
ตอนนี้มันตรงเลยนะ
ไม่ ตรงมันก็เกาะไว้อยู่ไง เออ
ตรงละเจอละ
เจอยัง เออ มันเกาะไว้แล้ว เราไม่ต้องกลัว เอาตัวนี้มาขัน เออ โอเค พอ ฝั่งนี้ แค่นี้เราก็พอ อืม โอเคก่อน อ่า ฝั่งไหนก็ได้ไม่เกี่ยว
เมือเลื่อนอะไรจับอะไรก็ยาก
<laughs> อ่า กดลง ปึ๊บ นี่ตีนถีบก็ได้ได้หมด <laughs> อ่าเอามือกดลงแล้วก็ค้อนตี เออ อ่าค้อนตีนี่เข้าไป เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ค้อนตี เออโอเคพอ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  เมื่อกี้ไม่ค้อนตี อ่าถอดออกมาสับสลับฟัง
นับหน่อย
อ่าไม่ไม่เดี๋ยวเพิ่งลองก่อนลองไฮดรอลิกก่อน อ่าเหยียบ อ่า วิธีการลองคนเดียว ขึ้นไปเลยเหยียบปุ๊บ ก็เอามือกอดตรงนั้นไว้ อ่า เราก็จะ test ไฮดรอลิกแบบลูกทุ่งเอาอีกรอบนึง อ่าเหยียบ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 อ่า ใช้น้ำหนักของตัวเอง test ว่าสามารถขึ้นได้ไหมแล้วก็กดลงให้สุดมันก็จะลงโอเค นี่ถือว่าผ่าน